นี่ครับ วันนี้เราเอา bandpass ทั้งหมดที่ผมมี เอามาให้พวกคุณดูกันนะครับ โดยเริ่มจากตัวแรกนะครับ bandpass สามนิ้ว สามนิ้วนี่เสียงไม่ได้ดีสุดนะครับ เสียง เสียงยังไงล่ะ จะบอกยังไงล่ะ เสียงก็ใช้ได้อยู่แล้วแหละ เออ แต่ลืมต่อ เดี๋ยวผมจะ test ให้พวกคุณฟังเลยแล้วกัน ตัวนี้ยังไม่มีแบตนะ เพราะว่ายังทำไม่เสร็จ ก็เลยเอาแบตจากภายนอกมาใช้ก่อน นี่ เสียงประมาณไหนเรามาฟังกันก่อน ตัวนี้ครับ มา เสียงมา เป็นไง sound check sound check
One, two, check.
เข้ามอเข้ามอเป็นไงครับผม อันนี้เบสหายก่อนนะ เดี๋ยวผมจะลดเสียงให้หมดเลย นี่ เร่งเสียงเพิ่มขึ้นมา เอากลางขึ้นมาก่อน แหลมมา แหลมมา ตามมาด้วยเบสครับ เป็นไง เป็นไง โอเค ต่อไปเดี๋ยวดูตัวต่อไปกันครับผม ต่อไปตัวต่อไปครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม ที บี สองสอง พี นะ ข้อได้เปรียบของของมันก็คือเบสแม่ง อย่างกับซับวูเฟอร์ นี่ เราเร่ง เราเร่งเสียงนี่กันก่อนนะครับผม นี่ เอาแนวนอนแล้วกัน นี่ครับ แหลมมา แหลมมา เสียงใส่กิ๊ก ใส่กิ๊ก เป็นไง ดังดี ดังดี
Sound check test one two check.
เป็นไง เบสมาครับ เบสมา
Check.
โอ้เบสมาตึบๆเลยครับ
One two check.
โอ้โห ตึบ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 โอเคครับ
One two.
โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งกันครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพี่ใหญ่ เราเบาตัวนี้กันก่อน ทีนี้เรามาดูตัวนี้กันครับ มาฟังเสียงกัน เสียงมันจะออกแนวเดียวกับตัวเมื่อกี้แหละ เป็นไง แหลมมา แหลมมา
Sound check test one two check.
Check.
เบสมา
One, two, check.
โอ้โห ตัวนี้ตึบสุดแล้วว่ะ ตามขนาดมาเลยครับผม โอเคนะ แค่นี้แล้วครับ สวัสดี